สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวข้องกับเรื่องของวัคซีนโควิดในเด็กนะครับว่าทำไมมันจะต้องฉีดแล้วปัจจุบันนี้มันมีอัปเดตข้อมูลไปถึงไหนแล้วนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ตั้งแต่โอไมครอนมาเนี่ยนะครับเราเจอว่าเด็กเนี่ยเข้าโรงพยาบาลกันเยอะมากขึ้นนะฮะอันนี้จึงเป็นที่มาของการที่จำเป็นจะต้องมีการใช้วัคซีนในเด็กร่วมขึ้นมากขึ้นนะครับนอกเหนือจากนี้คือเด็กเนี่ยนะครับปัจจุบันก็เปิดเรียนถูกไหมฮะพอไปเรียนปุ๊บก็สามารถที่จะติดเชื้อแล้วก็เอามาแพร่ให้กับครอบครัวได้นะฮะเด็กเนี่ยทางเดินหายใจของเขาค่อนข้างที่จะเล็กนะครับดังนั้นเวลาที่ติดเชื้อแล้วมีอาการอักเสบหรือบวมบริเวณนั้นก็จะทำให้เขามีปัญหาทางด้านการหายใจเพิ่มขึ้นได้นะครับ นอกเหนือจากนี้ มันยังมีการเพิ่มเข้ามาของเชื้อโอไมครอนสายพันธุ์ BA4 และ BA5 นะครับซึ่ง2สายพันธุ์นี้มันมีความพิเศษตรงที่ว่ามันมีการกลายพันธุ์ตำแหน่งเดียวกับเชื้อเดลต้านะฮะทำให้คนที่เคยติดโอไมครอนดั้งเดิมหรือโอไมครอน BA2 ซึ่งกำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ก็สามารถติด BA4 และ BA5 ได้แล้วก็อาจจะมีอาการเยอะขึ้นมาก็ได้นะครับในเด็กเนี่ยก็ยังเป็นกลุ่มเปราะบางเนื่องจากว่ายังไม่มีการฉีดวัคซีนนะครับ เลยต้องมีความสำคัญมากเลยนะครับที่เราต้องมาดูข้อมูลแล้วก็พัฒนาวัคซีนให้กับเด็กนะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวของไฟเซอร์ก่อนนะครับไฟเซอร์ปัจจุบันนะฮะทุกคนคงทราบว่าสามารถฉีดได้ตั้งแต่อายุ 5 ขวบเป็นต้นไปนะครับโดยถ้า 5-11 ขวบเนี่ยนะครับก็จะฉีดในขนาด 10 ไมโครกรัมนะครับทั้งหมด 2 เข็มห่างกัน 3 สัปดาห์นะครับถ้าห่างกันเกิน 3 สัปดาห์ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่จำเป็นจะต้องนับ 1 ใหม่นะครับถ้าเคยติดเชื้อโควิดมาแล้วก็มีความจำเป็นจะต้องฉีดวัคซีนเหมือนเดิมนะครับการติดเชื้อโควิดไม่ได้ถือว่าเป็นเข็มกระตุ้นแต่อย่างใดนะครับ ข้อมูลใหม่นะฮะที่เข้ามาก็คือข้อมูลของไฟเซอร์ในเด็กตั้งแต่อายุ 6 เดือนจนถึง 4 ขวบนะครับแต่ว่าอายุนี้จะต้องฉีดทั้งหมด 3 เข็มนะครับไม่ใช่ 2 แล้วนะครับ 3 เข็มนะครับโดยขนาดคือ 3 ไมโครกรัมนะฮะ3 ไมโครกรัมคือ 1 ใน 10 ของโดสผู้ใหญ่นั่นเองนะครับ ฉีดเมื่อไหร่บ้างนะครับ3 ไมโครกรัมคือฉีดวันนี้เข็มที่ 2 จะต้องห่างไปอย่างน้อยก็ 3 สัปดาห์นะครับส่วนเข็มที่ 2 กับเข็มที่ 3 จะห่างกันอย่างน้อย 8 สัปดาห์นะครับหรือถ้าเรานับเป็นจำนวนสัปดาห์เลยก็คือฉีดที่ 0 สัปดาห์ฉีดที่ 3 สัปดาห์แล้วก็ฉีดที่ 11 สัปดาห์นะครับนี่คือการฉีดของไฟเซอร์นะฮะแต่สมมุติว่าอายุเรา 4 ขวบกว่าแล้วอยู่ๆเราจะกลายไปเป็นอายุ 5 ขวบเราทำยังไงนะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็ถ้าเกิน 5 ขวบเป็นต้นไปหรืออายุ 5 ขวบเข็มถัดไปก็คือจะต้องฉีด 10 ไมโครกรัมนะครับ 10 ไมโครกรัมนะก็ไปฉีดโดสของอายุ 5 ขวบเลยนะครับแต่สมมุติว่าเราอายุ 4 ใกล้ 5 ขวบแล้วใกล้มากๆแล้วนะครับเราจะฉีด 3 เข็มหรือเราจะฉีด 2 เข็มดีอันนี้ข้อแนะนำก็คือเราฉีดไปเลย 2 เข็มที่ขนาด 10 ไมโครกรัมดีกว่านะครับถ้ามันใกล้อายุ 5 ขวบแบบมากๆเลยเช่นแบบพรุ่งนี้อายุ 5 ขวบแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องฉีดที่ 3 ไมโครกรัมแล้วไปฉีดที่ 10 ไมโครกรัมจะง่ายกว่านะครับ ทีนี้ เรามีปัญหาอะไรไหมในเด็กกลุ่มนี้เราเจอผลข้างเคียงอะไรบ้างหรือเปล่านะครับการฉีดแบบนี้พบว่าเราไม่ได้เจอผลข้างเคียงอะไรที่น่ากังวลนะครับโดยการฉีดโดสขนาดนี้นะฮะ ต่อมาเรามาดูกันที่โมเดอร์นาบ้างนะครับโมเดอร์นาเนี่ยปัจจุบันอนุมัติให้เด็กตั้งแต่อายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับถูกไหมฮะแต่ว่าก็มีข้อมูลออกมาแล้วนะครับว่าเด็กอายุตั้งแต่ 12 ถึง 17 ปีสามารถใช้โดสเดียวกับผู้ใหญ่ได้ก็คือ 100 ไมโครกรัมทั้งหมด 2 โดสห่างกัน 4 สัปดาห์นะครับหรือ 28 วันนั่นเองนะครับ ข้อมูลออกมาเพิ่มนะครับคือโมเดอร์นาเนี่ยเขาก็ทดลองในเด็กตั้งแต่ 6 เดือนจนถึง 11 ขวบนะครับ6 เดือนถึง 11 ขวบโดยแบ่งเป็นช่วง 2 อายุดังนี้นะครับช่วงถ้า 6 ขวบจนถึง 11 ขวบนะครับสามารถฉีดโมเดอร์นาได้แล้วก็ป้องกันได้ดีซะด้วยนะครับโดยการฉีดโดส 6 ปีถึง 11 ปีเนี่ยนะครับจะฉีดที่ 50 ไมโครกรัมหรือครึ่งหนึ่งของโดสผู้ใหญ่นะครับห่างกันทั้งหมด 4 สัปดาห์หรือ 28 วันนั่นเองนะครับ นะครับ แล้วถ้าเป็นเด็กตั้งแต่อายุ 6 เดือนจนถึง 5 ขวบนะครับตัวเลขมันอาจจะไม่เหมือนกับของไฟเซอร์นิดนึงนะครับ6 เดือนถึง 5 ขวบแต่ถ้าเป็นไฟเซอร์นี่ 6 เดือนถึง 4 ขวบนะครับจะแตกต่างกันปีหนึ่งนะครับตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเป็นช่วง 6 เดือนจนถึง 5 ขวบในกรณีของโมเดอร์นาเนี่ยจะฉีด 25 ไมโครกรัมทั้งหมด 2 เข็มนะครับ25 ไมโครกรัมทั้งหมด 2 เข็มแต่เท่าที่ผมไปดูตัวเลขของภูมิต้านทานมาแล้ว ในกรณีของอายุ 6 เดือนจนถึง 5 ขวบของโมเดอร์นาเนี่ยครับถ้าฉีดแค่ 25 ไมโครกรัม 2 เข็มเนี่ยภูมิต้านทานมันขึ้นเหมือนกันแต่มันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อาจจะไม่ค่อยดีแล้วก็อาจจะมีการใช้เข็มที่ 3 ตามมาในเร็วๆนี้นะฮะ อย่างไรก็ตามการฉีดแค่ 2 เข็มของโมเดอร์นาในอายุ 6 เดือนจนถึง 5 ขวบเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะป้องกันอาการหนักได้ 100% นะฮะ 100% เต็มเลยนะครับก็คืออย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเราฉีดไปแล้วเนี่ยเด็กโอกาสติดมีไหมมีนะครับมีโอกาสติดมีอาการแสดงได้นะครับอาจจะอาการน้อยแต่ว่าเราไม่เจออาการหนักเลยดังนั้นของโมเดอร์นาเนี่ยก็ยังสามารถที่จะป้องกันอาการหนักได้ ดีมากๆอยู่นะครับของไฟเซอร์ก็สามารถป้องกันอาการหนักได้ดีมากอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะมีการใช้เข็มที่ 3 ในกรณีของโมเดอร์นาในช่วงอายุเด็กตั้งแต่ 6 เดือนจนถึง 5 ขวบนะครับ แล้วก็เหมือนกันถ้าเกิดมีการเปลี่ยนช่วงอายุเช่น จากวันนี้5 ขวบเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็น 6 ขวบแล้วอย่างนั้นก็แนะนำว่าการฉีดเนี่ยควรจะใช้กรณีของ อายุ 6 ขวบซะมากกว่านะครับโดสก็จะเป็น โดสแบบนั้นนะครับแล้วก็อย่างที่เราตรวจมานะครับในงานวิจัยนี้ก็ไม่ได้เจอว่ามีผลข้างเคียงที่รุนแรงที่น่ากลัวแต่อย่างใดนะครับเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบหรือว่าเยื่อหุ้มใจอักเสบเนี่ยก็ไม่ได้เจอนะครับอย่างไรก็ตามในการทดลองในเด็กหลายพันคนที่เขาทดลองของโมเดอร์นาแล้วก็ไฟเซอร์นี่นะครับมันก็ไม่เทียบเท่ากับการเอาไปฉีดจริงในโลกแห่งความเป็นจริงซึ่งจะต้องมีเด็กเป็นล้านคนนะครับการที่ฉีดเด็กเป็นล้านคนหรือ10ล้านคน20ล้านคนเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสที่จะเจอผลข้างเคียงบางอย่างซึ่งไม่เจอในงานวิจัยก็ได้นะครับดังนั้นตรงนี้ก็จะต้อง ดูต่อไปนะครับ แต่คาดว่าทาง FDA ดูข้อมูลตัวนี้แล้วนะครับทั้งของ ไฟเซอร์ และ โมเดอร์นาเนี่ยครับ FDA ออกมานะครับผู้เชี่ยวชาญของ FDA ทุกคนนะครับโหวตให้ มีการใช้วัคซีนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับปัจจุบันก็รอแค่คำสั่งอนุมัติเพื่อที่จะออกเป็นแถลงการนะครับมาใช้นะครับผมคาดว่าก็คงจะมีการใช้เร็วๆนี้เช่นกันนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นความหวังที่ดีมากนะครับให้กับเด็กในยุคปัจจุบันซึ่งจะต้องมีการไปเรียนที่โรงเรียนนะครับแล้วก็เป็นเด็กกลุ่มเป็นคนกลุ่มเดียวที่เหลืออยู่ที่ยังไม่ได้รับการ ฉีดวัคซีนนะครับดังนั้นเขาก็จะมีความอ่อนแอและเปราะบางต่อการติดโควิดได้ง่ายขึ้นนะครับที่สำคัญคือโควิดเนี่ยนะครับแน่นอนว่าเรารู้ว่ามันมีผลต่อระบบประสาทได้นะฮะในเด็กเนี่ยนะครับระบบประสาทเขากำลังเจริญเติบโตดังนั้นถ้ามีโอกาส แล้วเกิดเชื้อโรคมันไปทำให้มีปัญหาทางระบบประสาทได้เนี่ยครับอันนี้ก็ไม่ดีจริงไหมครับการฉีดวัคซีนก็อาจจะสามารถป้องกันภาวะต่างๆพวกนี้ได้นอกเหนือจากนี้วัคซีนมันยังช่วยป้องกันการเกิด MIS-C ได้อีกนะครับ MIS-C ก็คือการอักเสบทั่วร่างกายในเด็กนะครับซึ่ง เด็กเนี่ยหลายๆคนเวลาติดโควิดแล้วไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้นถูกไหมครับแต่อยู่ๆเนี่ยอยู่มาวันดีคืนดีเกิดเป็น MIS-C ขึ้นมาเนี่ยเด็กมีไข้มีผื่นตามตัวมีตาแดงมีท้องเสียนะครับมีหายใจเหนื่อยหอบนะครับอาจจะถึงเสียชีวิตได้เลยนะครับพวกนี้เป็น MIS-C นี่มันเป็นรุนแรงนะครับการฉีดวัคซีนเนี่ยจะลดโอกาสการเกิด MIS-C ได้ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วถ้าสมมุติเป็น MIS-C ขึ้นมาจริงๆคนที่ได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ย มันก็จะอาการไม่รุนแรงเท่ากับคนที่ไม่ได้รับการฉีดนะครับโอเควันนี้ก็มาอัปเดตข้อมูลเท่านี้นะครับถ้าใครมีคำถามอะไรก็สอบถามมาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ